สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆคลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์ VIP งวดประจำวันที่3นะครับเดือน 5 2566 นะครับ รู้สึกว่าแนวทางหวยลาวสตาร์ช่วงนี้จะเดินดีปังๆมากๆเลยนะครับพี่ๆเพราะว่ามาในตัวเน้นตัวเจาะทั้ง2รอบน่าจะ2วันติดแล้วนะครับ2วันติดแล้วนะครับถ้าใครติดตามผมน่าจะรับรู้นะครับเนาะก็มาในตัวเน้นตัวเจาะนะครับก็ยินดีกับพี่ๆด้วยนะครับอยากให้แนวทางมาแบบนี้ทุกรอบจังนะครับผมเนาะอยากให้พี่ๆมีโชคกันนะครับ ก็ผมให้วิ่ง0กับ4นะครับลาวสตาร์ผลที่ออก870กับ00เอ้ยกับ02นะครับพี่ๆ ก็มาตัวเน้นแล้วก็ตัวเจาะทั้งสองคู่เลยบนล่างเลยเนาะ นะครับแต่ว่าตัวรูดเราไม่มานะครับต้องขอโทษพี่ๆด้วยนะครับรูดตัวผิดนะครับ ก็ใครวิ่ง0แล้ว0ไปรูดนะครับเด้งบนเด้งล่างนะครับ02เข้าตรงๆนะครับ0770เข้าในตัวเน้นนะครับผม เนาะก็ยินดีกับพี่ๆด้วยนะครับส่วนลาวสตาร์ VIP 4ทุ่มนะครับ6 4 5 กับ 39 นะครับพี่ๆของเราใครวิ่งรูดที่3เข้าไปที่39ตรงๆเน้นๆนะครับเสียดาย45เนาะมาอยู่ฝั่งนี้นะครับผม ก็ยินดีกับพี่ๆนะครับที่มาในตัวเจาะนะครับผม ทั้ง2รอบเลยนะครับ ส่วนแนวทางวันนี้ก่อนไปรับชมนะครับก็ขอฝากคำเตือนนะครับแนวทางทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่ๆก็พี่ๆสมาชิกเพื่อนใหม่หรือเพื่อนเก่านะครับพี่ๆที่กำลังมองหาบ้านเสี่ยงโชคเนาะยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับได้แนวทางตัวเด่นนะครับตัวเด็ดแล้วไม่มีบ้านเสี่ยงโชคอยากเปลี่ยนบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านโชคอนันต์999นะครับรับรองว่าเข้าไปแล้วไม่ผิดหวังนะครับพี่ๆ ก็ของเรามาดูนะครับว่า จะปังอย่างต่อเนื่องหรือเปล่านะครับพี่ๆก็ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม วันนี้ผมได้นะครับตัววิ่ง ผมได้ที่9สายรูดให้ไปที่เลข5นะครับ90 92 97 50 52 57นะครับเม็ดเดียว9 5 7นะครับผม57 97 50 นะครับผมเนาะ ส่วนลาวสตาร์ VIP นะครับผมได้ตัววิ่ง ให้ไปที่เลข 0 นะครับ ตัวรูดผมให้ไปที่เลข 6 นะครับผม 03 05 09 63 65 69 นะครับ เม็ดเดียวให้ไปที่ 603 นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆสำหรับลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับก็ขอให้พี่ๆสมาชิกนะครับมีโชคทุกท่านนะครับเฮงๆปังๆทั้ง2รอบนะครับผมก็อย่าลืมนะครับ ท่านใดที่สนใจ นะครับบ้านเสี่ยงโชคไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับบ้านโชคอนันต์999นะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ